นับนาทีต่อจากนี้ไปขอให้ทุกท่านยืนตรง ร่วมไว้อาลัยให้กับรถของไอซ์ที่ทำมาใหม่ ทำสามเดือนพังภายใน สาม ชั่วโมงครับ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JAME ทีนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในกล้องเทพๆนะครับผมเพราะว่าวันนี้ที่เราต้องเดินทางมาที่ร้านดังรูมนะครับผมเพราะว่ามีเรื่องเหตุด่วนเหตุการณ์แต่ว่าเรื่องโชคดีเนี่ยก็คือรถของไอซ์เนี่ยเสร็จแล้วแล้วผมจะมารีวิวในวันนี้แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมที่ทำให้น้องผมเนี่ยต้องเสียใจแล้วก็ไม่อยากจะไปต่อกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเคลียร์ประเด็นว่าทำไมน้องของผมเนี่ยเขาจะไม่ไปต่อกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเขานะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นในวันนี้แล้ววันนี้จะมาชี้แจงทุกอย่างว่ารถทำอะไรไปบ้างจะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องที่เขาไม่จ่ายค่าทำรถให้ผมด้วยนะครับวันนี้เราต้องมาเจอเขานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแล้วนะครับผมอยู่ที่ร้านดังรูมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมจะไปหาตัวเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับ ไอ้อยู่ไหนเนี่ย
พี่ไม่เห็นผมเหรอ
อ้าว อ้าวผมคิดว่ามึงอยู่ในห้อง
เอาดีๆไม่เห็นจริงเหรอ
เป็นยังไงมั่ง
เครียดดิรออะไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
นี่เหรอเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานซืนนี้อ่ะพังอีกแล้ว
อ้าวทำไมพัง
เกียร์แตกมั้ง
เหรอที่เองโทรหาพี่เมื่อคืนอ่ะ
เกียร์ใส่ไม่ได้ เออ
เพราะว่าเกียร์แตก
เซ็งเลย น้องมันไอ้นี่ไงน้องมัน
อ่าเหตุการณ์เอาไปเล่าตรงรถดีกว่าไปเล่าตรงรถเอาถือไมค์ไปด้วยไปเล่าตรงรถที่ว่ารถมันเป็นยังไง
ก็คือว่าน้องมัน อยากลองขับ
อยากลองขับ
ใช่ทีนี้แล้วแล้วมันใส่เกียร์แล้วมันกำคลัตช์เหมือนว่ากำคลัตช์ไม่สุดแล้วเกียร์มันลั่นปรึ๊ดอย่างนี้แล้วมันก็ดังแคบตอนนั้นอ่ะมันไม่ยังไม่เป็นอะไรมันยังขับได้อยู่แต่ผมไปส่งน้ำให้ลูกค้าแป๊บนึง
เออ
ขากลับมาใส่เกียร์หนึ่งอืดอืดพอจะใส่เกียร์สาม เรากดลงไปแล้วนะมันฮืดเงี้ยมันก็กลับมาอยู่สองเหมือนเดิมใช่มันใส่ไม่ได้ใช่
เรียบร้อยเกียร์แตก นี่แต่รถว่ารถมันเสร็จแล้ว
ถอนก็ไม่ได้
ไหนดูดิ
<laughs> ถอนเกียร์ก็ไม่ได้เนี่ยมันกดแล้วมันลงไปอย่างเงี้ยแต่มันมันใส่ไม่ได้เนี่ยเห็นไหม
แต่มันใส่ไม่ได้เลยนะครับคือมันไปเกียร์ไหนไม่ได้เลย
มันวืดมันวืดอ่ะ
น่าจะเกียร์แตก
อืม
เท่าที่ดูนะแต่ว่ารถตอนนี้นะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วน่าเดี๋ยวมารีวิวหน่อยวันนี้ว่าทำอะไรลงไปบ้าง
อ่า
อ้าว
ก็อันดับแรกเลยก็คือ
มาเดี๋ยวมารีวิวรถหน่อยว่าทำอะไรลงไปบ้างเดี๋ยวบอกให้ว่าทำอะไรลงไปให้มั่ง
อ่า
นะครับผมชุดหน้าเนี่ยก็จะเป็นเปลี่ยนชุดข้างบนใหม่เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกตาไฟเลี้ยวเพราะว่าของน้องเนี่ยอันมันแตก
แตกร้าวหมดเลย
เออมันแตกแล้วนะครับผมนะแล้วก็เปลี่ยนมือคลัตช์ให้ใหม่ นี่
คลัตช์โซนิก
มือคลัตช์โซนิก
นุ่มๆเลยเซ็ตใหม่ไล่อะไรใหม่
เออ ครับ หยอดน้ำมงน้ำมันนะครับผมผมไม่บอกหรอกว่าทำไงเดี๋ยวให้มันรถมาทำเฉยๆ
เออเนี่ยดูสายคันเร่งตอนแรกคันเร่งแบบหนืดแบบหนืดมากตอนแรกคันเร่งแบบหนืดจัดเลยนะฮะแต่ตอนนี้ดู
นะครับผม เนี่ย
นุ่มๆนุ่มจริงนุ่ม
นุ่มมากนุ่มมาก แล้วก็ไล่ไล่มาลงนี่ไล่มานี่ตะกร้าหน้า
แล้ว แล้วก็หน้าเปลี่ยนใหม่แต่เป็นของไม่แท้
ตะกร้าหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ เออของไม่แท้นะครับผมและชุดสีเนี่ยก็สนิทมากนะครับผมชุดสีของอะไรนะ
เป็นงานเอ อาร์ เอ็ม
แล้วก็บางโคนหน้าก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยคือชุดสีทั้งคันเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมด
คือชุดสีมันมามันมาทั้งคันเลยแล้วก็มีชิ้นดำชิ้นดำที่เปลี่ยนตรงนี้เพราะว่ามันแตกครึ่งเลยใช่
เออ นี่ เออ ครับผมก็ไล่ลงมาอันนี้พวกนี้มันใช้ของเก่าได้
ของเดิมอยู่
ของเดิมอยู่ครับ
ของที่มีอยู่แล้ว
แล้วก็โช้คหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนแกน
ใช่เซ็ต
เปลี่ยนแกนใหม่แล้วก็เซ็ตน้ำมัน
ใช่
นะครับผมเป็นของซาโจนะครับ
น้ำมันซาโจ
น้ำมันซาโจ้เรามีจำหน่าย
นึบนึบ นึบนึบมาก
มีจำหน่ายนะครับผมราคาที่แบบย่อมเยาด้วยแล้วก็ใช้ได้หลายๆอย่างเพราะว่าทำไมผมถึงมั่นใจน้ำมันซาโจ้เพราะว่ารถเราใช้ทุกคันเลย
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับนี่แล้วก็ไล่ลงมานี้นี่เราใช้ได้ปกติแล้วล้อหน้าเป็นล้อเก่าผมนะครับเป็นล้อของฟาคอนอาคอนนะครับผมที่ผมสั่งมาวงนึงแหละ
ใช่
นะครับผมก็ให้น้องมันใส่ไปก็ขึ้นใหม่
เพราะต้องไปซื้อมันต้องไปซื้อใหม่ยกวงไอ้ยกคู่ไงแล้วอันนี้ก็พี่เจมมีพอดีก็เลยซื้อต่อพี่เจมซะ
เออ เออนี่ครับอันนี้ข้างหน้าก็มีประมาณนี้
นี่ด้วยแผงคอ
แผงคอของร้อยห้าบังลมนะครับนี่มันก็จะถ่างๆหน่อยเพราะว่ามันมันฐานใหญ่อ่ะ
ใช่ ใช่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 
เออ
มันถ่างไงวะว่าแต่
ฮะ
มันถ่างยังไง พี่ยังไงวะถ่าง
ก็มันต้องลองบูทใหม่อ่ะ
อ๋อมันต้องลองบูท
เออ
อืม
นะ
แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรนะ
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
มันก็ปกติอ่ะ
อะไรมาเนี่ยชุดสีชุดสีใหม่ทั้งคันนะครับนี่ใหม่ทั้งคันเลย
อันนี้ก็เบิกใหม่
เบิกใหม่หมด
ชิ้นดำคอนโซลเบิกใหม่
นี่แล้วก็อยู่บล็อกเดี๋ยวเปิดใต้เบาะหน่อย
ได้ได้ยูบ็อกก็ซื้อใหม่
อืม
เบิกใหม่เหมือนกัน นี่แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็เป็นของเดิมที่มีอยู่แล้วอันนี้ใช้ได้ปกติอันนี้ยูบ็อกใหม่แล้วก็พี่เจมไล่สายไฟให้ใหม่พันเทปพันอะไรให้ใหม่หมดเลยแล้วก็เปลี่ยนตัวล็อกเบาะ ล็อกเบาะอันนี้ก็ตอนแรกมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ล็อกไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยน
เฮ้ยมีลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นพี่แหละ
<laughs> เนี่ยครับโอ้โห
นะฮะก็ประมาณนี้
รถก็ปกติเนียนๆไหนดูทรงหน่อย
ได้ อะไร <laughs> ให้ทำอะไร
ยืนยืนข้างรถยืนข้างรถ
อ๋อ
เพื่ออะไร
ไม่รู้พี่อ่ะแล้วก็อันนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือตับเกียวตับเกียวพักเท้าใหม่ก็คือว่าเบิกพักเท้าใหม่ด้วยเลยนะฮะก็คือทั้งชุดเลยข้างล่างเนี่ยเพราะว่าอันนั้นมันชนปุ๊บมันล้มแล้วเหมือนว่าน็อตมันรูดเลย
อะไร เออ ใช่พักเท้ามันเบี้ยวแต่ของปกติเนี่ยก็เนี่ยที่บอกว่าพันสายไฟใหม่ก็เดินชุดไฟใหม่หมดนี่
ก็พังไปเลย ใช่
เห็นไหม นี่ผมพันเองนะผมพันเองเลย
ประมาณนี้แหละมั้งมันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะทุกอย่างก็เดิมๆที่มีอยู่แล้ว
แต่อันนี้รถก็ขี่ไม่ได้
เนี่ย ขี่ไม่ได้อยู่ดีพังแล้ว
แล้วรับผิดชอบยังไงอ่ะ
ก็มันบอกว่า มันบอกว่าเดี๋ยวมันเอาตังค์ให้กี่บาทอ่ะเออแต่ว่า
เดี๋ยวจะบอกเลยเกียร์เกียร์ลูกนึงอ่ะประมาณสามสี่หมื่นนะ
เออผมบอกมันอยู่ว่าถามช่างแล้วบอกสี่หมื่นกว่าบาท
นี่เกียร์รถอะไรครับเนี่ย
<laughs> ก็ได้ยกใหม่เลยไง
เออเดี๋ยวไปคุยกันข้างใน
อ่าไป โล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 
โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันข้างในนะครับเพราะว่าข้างนอกเสียงมันดังนิดหน่อย
อ่ะ
ก็เรื่องเกียร์เนาะสรุปแล้วใครรับผิดชอบ
มันบอกว่ามันจะรับผิดชอบให้แต่ผมว่าไม่จะไม่เอาตังค์แต่ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แต่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าถ้ามันแพงกูไม่มีตังค์จ่ายเว้ย
ไม่ใช่แล้วกูบอกมึงแล้วว่าถ้าคนขับไม่เป็นน่ะค่อยๆสอนมัน
ก็สอนมันแล้วมันบอกมันขับเป็น
คือมันขับไม่เป็นเหรอหรือมันยังไง
มันขับไม่เป็น
ตอนแรกมันก็ใส่เกียร์ไปยังไงมันเกิดยังไงอ่ะ
มันคือเข้าใจไหมว่ามันมันเอานั่งเลยดีกว่าอย่างนี้มันใส่แล้วทีเนี้ย
อืม
มันขับอยู่สี่ห้ารอบอะมันตัดแล้วมันก็ปล่อยแล้วก็ดับปล่อยแล้วก็ดับ
อืม
พอมารอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นี่แหละมันใส่แล้วมันเกียร์มันลั่น แล้วมันก็ดังคักอย่างเงี้ย
อืม
ก็เรียบร้อยเลยก็ตอนน่าจะดอกนั้นแหละที่ว่ามันทำให้มันมีปัญหา
เตรียมใจไว้เลย
อืม
ไม่ก้ามปูจะมีก้ามปูสองตัวแล้วก็สลักกลางแล้วก็ราวเกียร์แล้วก็เฟืองเกียร์สี่ห้าตัว
อืม
ประมาณนั้นแหละถ้าตัวไหนแตกก็เรียบร้อยเหมือนกัน
ช่วยๆกันไป
อืม
ไปเสือกอะไรครับ
พูดเลยนะ
ไม่ใช่มึงจะไปเสือกอะไรกับรถเขา
เอารถกูทำมา
แล้วรถมึงปะล่ะมันก็จ่ายเงินปะล่ะ
ไม่ใช่อ่ะมันยังไม่จ่าย
ควายไอ้เหี้ยนี่ปัญหาหลายรอบเลยเด้อมันมันชอบมันชอบมาโทษเองอ่ะน้องน้องชายของพี่ว่าว่าไม่ชอบจ่ายเงิน
มันยังไม่จ่ายตังค์ ก็มันไม่จ่ายจริง
ไอ้เหี้ยไปโทษเขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเพื่อเหี้ยอะไร
ก็มันไม่จ่ายตังค์อ่ะ
มันจ่ายแล้ว
ค่าค่าแรงอ่ะ
ดูหน้ามันดี คนอย่างมันน่ะมันจ่ายแล้วมันไม่มาโกงใครหรอก
ใช่ผมไม่เคยโกง
เออ
พูดได้เต็มปาก ซวยๆกันไป
เออไอ้เหี้ยแต่แบบ
ขับได้กี่วันไอ้วันนั้นกูทำใส่ชุดสีเสร็จประมาณ วันที่ เมื่อวานซืนมั้ง
วันที่หนึ่งอ่ะ
วันที่หนึ่ง
สามเอ็ดหรือหนึ่งนี่แหละ
เออประมาณวันที่สามเอ็ดวันที่หนึ่งอะเออใส่เสร็จวันที่หนึ่ง
เออ วันที่เท่าไหร่วันที่สาม
วันที่สองขับได้อยู่
วันที่สองขับได้
เออ
วันที่สองตอน
วันที่สองพัง
วันวันที่สองตอนวันกลับได้ตอนคืนพัง
เออ
นี่แหละ
ขี่ได้
มันรถใช้งานเป็นอย่างนี้เลยน้อง
ขี่ได้กี่วันครึ่งวัน
ใช่ครึ่งวัน
ขี่ได้ครึ่งวันพังอีกอะ
แล้วทำไม
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้มันแซมดีเว้ย
ไม่ใช่มันจะครึ่งวันมันกี่วันไอ้เหี้ยรถมันก็ทำมาเพื่อใช้ปะล่ะถูกปะล่ะ รถมันทำมาเพื่อใช้อย่าใช้ใช้ไปเถอะไม่ได้หรอกทำงานซ่อมกันไปเว้ยน้องเว้ย เดี๋ยวพี่เว้ย
นี่หลังแม่งโคตรน่าหมึนเลยเว้ย
ไม่ใช่การที่เรารถเราพังก็แสดงว่าเอ้ยเหี้ยเรารักรถไงเอาจริงเวลาของอะไรพังหรืออะไรเงี้ยมันเป็นของของเราอะเราก็แบบเออดูแลรักษาแต่ว่าไม่ต้องไปให้ใครขับ
อืม
มันเป็นเรื่องของเราอะ จริงๆ
ก็มันบอกมันขับเป็นไงผมก็เลยให้มันลองขับหน่อยเผื่อ
ไม่หรอกไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกนี้จองหองด้วยพวกนี้มันพูดว่ามันขับเป็นจริงมันขับไม่เป็นหรอกเออไอ้เหี้ย
มึงเดือดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เดือดแทนน้องมันว่าแบบว่า ทำมาไม่ได้ขับเลย
อืมไม่เป็นไรหรอก
ผมซ่อมกันไปไม่ได้ รถไม่ตายก็หาใหม่ได้เว้ย
จบเลยจบชีวิตนะอีเทาคันใหม่
อืมยับเลย
โอ้โหน่าสงสารนะเลย
เสียความรู้สึก
เลย น่าสงสารจริง
มาทักมาขอโทษผมใหญ่เลยบอกพี่ผมผมมานั่งคิดคิดดูแล้วคนแม่งรักรถมันก็รักรถอ่ะ
อ่า
เออมันก็รู้สึกผิดอะไรเงี้ย
งั้นขอเตะหน้ามันได้ไหม
เออผมบอกขอเตะเตะหน้าฟันทีนึง
ด่าฟัน
หน้าควันเลยเหรอ
ขอใส่นี่ด้วยนะไอ้รองเท้าอะไรนะหัวเหล็กอ่ะ
นันยาง
ช่วงเนี้ย
คอกเหรอ ใช่
ไม่ได้
เบเกอร์เหรอ
หัวเหล็กอ่ะ
แอร์ฟอร์เหรอ
ไอ้ฟอร์ที่อะไรมีหัวเหล็กพี่
มีมีมีอยู่มีอยู่ เป็นอะไรรุ่นอะไรนันยางเหรอ
อืมอืมใช่ใช่
เอานันยางก่อนเลยเออเออเอาไปเตะเอาไปเตะ นันยางของเล็กมันมีอยู่
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวก็เดี๋ยวอะไรแต่เดี๋ยวเฮ้ย มึง เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าเดือดอย่าเดือด
นะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็
แล้วก็อย่าลืมนะครับฝาก
เดี๋ยวรถมันเสร็จดีๆให้มันขี่
ฝากอุดหนุนไอ้ถุงมือของของไอ้เจมส์ด้วยนะที่ทำมา
ไม่ใช่อันนี้
นี่ ถุงมือที่เจมส์ทำมาขายจะไปใส่กับรถนะครับผม
เออ
เฟี้ยวๆแต่งตัวแมทนะดูเด็กเสื้อน้ำเงินถุงมือถุงมือถุงมือเขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองถุงไหนไหมแมทแมทกันเลย ไปกัน
ไม่ใช่
สไตล์บราซิลไงพี่
เออนี่อะไร
บราซิเลียนเนี้ย
นะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พาไปติดตามน้องมันด้วยนะครับว่ารถมันจะเป็นยังไงต่อไปเอ้ยไอ้นี่นี่เล่นแรง